ในคลิปนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง Analog Modulation ว่ามันคืออะไร แบ่งออกเป็นกี่ประเภท และแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ การ modulation นั้นสามารถแบ่งเป็น สอง ประเภทตามลักษณะของสัญญาณ baseband signal คือ Digital Modulation ซึ่งสัญญาณ baseband จะเป็นสัญญาณที่เป็นตัวแทนบิตข้อมูลดิจิทัลจำนวนของระดับสัญญาณจะมีจำนวนระดับที่แน่นอนว่ามีจำนวนกี่ระดับ เช่น รูปสัญญาณที่ยกตัวอย่างดังรูปค่ะ และ Analog Modulation ซึ่งสัญญาณ baseband จะเป็นสัญญาณ Analog ที่จำนวนระดับของสัญญาณมีจำนวนไม่จำกัด เพราะสัญญาณมีขนาดเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องไปตามเวลา เช่น เสียงพูดของคน ในที่นี้เราจะอธิบายในส่วนของ Analog Modulation กันนะคะ สำหรับ Analog Modulation จะแบ่งรูปแบบการ Modulation ได้เป็น สาม ประเภท คือ Amplitude Modulation Frequency Modulation และ Phase Modulation ต่อไปเราจะมาดูกันว่าแต่ละประเภทมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนว่าการ modulation ประกอบไปด้วยสัญญาณอะไรบ้าง บล็อกไดอะแกรมของการ modulation แสดงได้ดังรูปนี้ ซึ่งในการ modulation นั้นจะประกอบไปด้วยสัญญาณข่าวสาร ซึ่งมีชื่อเรียกได้หลากหลาย เช่น information signal baseband signal หรือ modulating signal และสัญญาณ carrier ซึ่งการ modulation ก็คือกระบวนการที่เราจะนำสัญญาณข่าวสารไปฝากกับสัญญาณ carrier กระบวนการนี้จะกระทำโดย modulator ในกรณีของ Analog modulation สัญญาณ carrier นั้นจะเป็นสัญญาณคลื่นรูปไซน์ความถี่สูง เขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ โดย เอ ซี คือ amplitude ที่เป็นค่ายอดสูงสุด หรือ volt peak omega c คือค่าความถี่ของสัญญาณในหน่วย radian per sec โดยค่าความถี่ของ carrier ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับช่องสัญญาณที่เราจะใช้ส่งสัญญาณด้วยนะ และ theta c ก็คือค่าเฟสเริ่มต้นของสัญญาณ โดยค่าเฟสนี้จะมีค่าใดค่าหนึ่งที่อยู่ระหว่างลบพายถึงพายค่ะ ซึ่งค่าพารามิเตอร์ทั้ง สาม คือ amplitude ความถี่ และเฟสของสัญญาณ carrier นี้เอง ที่เราจะทำการฝากสัญญาณข่าวสารของเราไปด้วย จะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ เรามาเริ่มที่ amplitude modulation กันเลย ซึ่ง amplitude modulation ก็คือการ modulate ที่ทำให้ amplitude ของสัญญาณ carrier เปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของสัญญาณข่าวสาร เป็นการฝากสัญญาณข่าวสารของเราไปกับขนาดของสัญญาณ carrier นั่นก็คือเราจะทำให้ขนาดของสัญญาณ carrier ซึ่งจากเดิมคือ เอ ซี ให้เป็นค่าที่แปรผันตามสัญญาณข่าวสาร เอ็ม ที เช่น ให้ เอ ซี เท่ากับ เค เอ เอ็ม ที โดยค่า เค เอ นี้เรียกว่า modulation sensitivity ทำให้สัญญาณ เอ เอ็ม ที่ได้คือ ลองมาดูรูปตัวอย่างสัญญาณเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น หากสัญญาณข่าวสารที่เข้ามามีลักษณะดังรูป เมื่อทำการ modulate กับสัญญาณ carrier ที่เป็นสัญญาณคลื่นรูปไซน์ก็จะได้สัญญาณ เอ เอ็ม ที่มีค่าความถี่และเฟสคงเดิม แต่ amplitude เปลี่ยนแปลงไปตามสัญญาณข่าวสารดังรูป แต่ความถี่และเฟสจะไม่เปลี่ยน Analog Modulation รูปแบบต่อมาคือ Frequency Modulation เรามาดูกันค่ะ ในทำนองเดียวกัน Frequency Modulation คือการ modulate ที่ทำให้ความถี่ของสัญญาณ carrier เปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของสัญญาณข่าวสาร เป็นการฝากสัญญาณข่าวสารของเราไปกับความถี่ของสัญญาณ carrier ซึ่งสามารถแสดงสัญญาณ Frequency Modulation ได้ดังสมการ แต่จากสมการอาจจะไม่เห็นชัดเจนว่าความถี่ของสัญญาณเปลี่ยนแปลงไปตามสัญญาณข่าวสาร หากเราให้ค่าที่อยู่ในวงเล็บของฟังก์ชัน cos คือ theta t ซึ่งเป็นค่าความถี่เชิงมุม เมื่อทำการ differential theta t เทียบกับ t จะได้ omega c บวก kfmt นั่นคือความถี่ของสัญญาณจะเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงจาก omega c ตามสัญญาณข่าวสาร mt ถ้า mt มีค่าเป็นศูนย์ ความถี่ของสัญญาณก็จะเท่ากับ omega c ถ้า mt มีค่ามากกว่าศูนย์ ความถี่ของสัญญาณก็มากกว่า omega c และถ้า mt มีค่าน้อยกว่าศูนย์ ความถี่ของสัญญาณก็จะน้อยกว่า omega c ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพจะยกตัวอย่างรูปสัญญาณ โดยสมมุติสัญญาณข่าวสารที่เข้ามามีลักษณะดังรูป เมื่อทำการ modulate กับสัญญาณ carrier แบบ frequency modulation แล้วสัญญาณ เอฟ เอ็ม ที่ได้จะเป็นดังรูป ซึ่งจะเห็นได้ว่าความถี่ของสัญญาณ carrier เพิ่มขึ้นและลดลง เมื่อขนาดของสัญญาณข่าวสารเพิ่มขึ้นและลดลงตามลำดับในขณะที่ขนาดและเฟสคงเดิมค่ะ Analog Modulation รูปแบบสุดท้ายคือ Phase Modulation เรามาดูกันค่ะ Phase Modulation ก็คือการ modulate ที่ทำให้เฟสของสัญญาณ carrier เปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของสัญญาณข่าวสาร ซึ่งเป็นการฝากสัญญาณข่าวสารไปกับเฟสของสัญญาณ carrier นั่นเอง สมการของสัญญาณ Phase Modulation แสดงได้ดังนี้ แต่รูปสัญญาณ Phase Modulation กับ Frequency Modulation นั้นมีความคล้ายคลึงกันมาก เพราะพารามิเตอร์ความถี่และเฟสนั้นเป็นค่าที่รวมอยู่ในความถี่เชิงมุมทั้งคู่ บางครั้งการ modulate แบบ Frequency Modulation และ Phase Modulation จึงถูกเรียกรวมๆกันว่า Angle Modulation ค่ะ เพื่อให้เข้าใจคอนเซปต์โดยรวม เราจะทำการสรุป Analog Modulation แต่ละประเภทอีกครั้งหนึ่งค่ะ การ modulate แบบ amplitude modulation คือการที่ amplitude ของสัญญาณ carrier เปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของสัญญาณข่าวสาร การ modulate แบบ frequency modulation คือการที่ความถี่ของสัญญาณ carrier เปลี่ยนแปลงไปตาม integrate ของสัญญาณข่าวสาร ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงตามขนาดของสัญญาณข่าวสารนั่นเองค่ะ และสุดท้าย การ modulate แบบ phase modulation คือการที่เฟสของสัญญาณ carrier เปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของสัญญาณข่าวสารค่ะ คือพารามิเตอร์ที่เปลี่ยนแปลงไปของสัญญาณ carrier ในการ modulation แต่ละรูปแบบ การ modulate แบบ amplitude modulation คือขนาดของสัญญาณ carrier จะเปลี่ยนไปในขณะที่เฟสและ frequency จะคงเดิม ส่วน frequency modulation ความถี่ของสัญญาณ carrier จะเปลี่ยนในขณะที่เฟสและ amplitude จะคงเดิม และสุดท้าย phase modulation เฟสของสัญญาณ carrier จะเปลี่ยนในขณะที่ frequency และ amplitude จะคงเดิมค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะทำให้เข้าใจในคอนเซปต์ของ Analog Modulation มากขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ